สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด กกต.เผยจัดซื้อวัคซีนเป็นนโยบายหาเสียงได้ เร่งถกจัดเลือกตั้งรัฐบาล 28 มีนาคม กกต.ถกเตรียมพร้อมจัดเลือกตั้งเทศบาล ห่วงคนไม่มีคุณสมบัติแต่มาลงสมัคร เผยนำเรื่องจัดซื้อวัคซีนมาเป็นนโยบายหาเสียงได้ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.พันตำรวจเอกจรุงวิทย์ ภุมมา เลขาธิการกกต.เป็นประธานประชุมคณะกรรมการประจำศูนย์อำนวยการและประสานงานการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีนัดแรกซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมทุกด้านของการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในวันที่ 28 มีนาคมก่อนที่ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์กกต.จะประกาศให้มีการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการและในสัปดาห์หน้าจะมีการประชุมร่วมกับกกต.จังหวัดเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่จะลงสมัครตรวจสอบคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามในการลงสมัครรับเลือกตั้งเพราะหากไม่มีคุณสมบัติแล้วลงสมัครตามกฎหมายกำหนดให้กกต.ต้องดำเนินคดีอาญาฐานรู้แล้วว่าไม่มีสิทธิ์ลงสมัครแต่ยังลงสมัครรับเลือกตั้ง พันตำรวจเอกจรุงวิทย์กล่าวต่อว่าที่ผ่านมาผู้สมัครส่วนใหญ่จะรู้อยู่แล้วว่าตนเองไม่มีสิทธิ์แต่ก็ยังมาลงสมัครโดยเฉพาะกรณีต้องคำพิพากษาจำคุกซึ่งปัจจุบันการตรวจสอบเรื่องการต้องคดีเพียงประสานไปยังศาลยุติธรรมก็สามารถทำได้โดยง่ายโดยใช้เลขบัตรประจำตัว 13 หลักตรวจสอบจึงไม่อยากให้ผู้ที่สนใจลงสมัครรับเลือกตั้งแล้วรู้ว่าตนเองไม่มีคุณสมบัติมาลงสมัคร พันตำรวจเอกจรุงวิทย์กล่าวถึงกรณีผู้สมัครนายกและสมาชิกเทศบาลจะนำประเด็นการจัดซื้อวัคซีนป้องกันโควิด -19 ไปใช้ในการหาเสียงว่าเป็นนโยบายที่จะทำเพื่อประโยชน์ท้องถิ่นก็สามารถจะทำได้ไม่เข้าข่ายเป็นการสัญญาว่าจะให้หรือจูงใจให้เลือกไม่เหมือนกับประกาศว่าจะยกเงินเดือนทั้งเดือนให้อย่างนี้ถือว่าเป็นการสัญญาว่าจะให้ไม่สามารถทำได้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ